สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับวันนี้มา พูดคุยกันนะครับ สายด่วนสำหรับ หวยรัฐบาลนะครับ แนะนำเพิ่มเติมสูตรนะครับ กันพลาดนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องฝากคำเตือนสักนิดนึงนะครับเจอกันในช่อง16895ตัวเลขพารวย นะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสมาชิกใหม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ มีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับรู้ทันท่วงทีนะครับ คำเตือนนะครับเป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลังนะครับไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไปจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะมาเพิ่มเติม สูตร 10 หน่วยบนนะ10 หน่วยบน เพราะว่าแอดก็ลืมไปว่า เขียนให้แต่ตัวเลขนะครับก่อนหน้านี้นะ ก็เลยมาคำนวณสูตรดูซิว่าจะตรงกันไหม ก็เลยมาคำนวณสูตรให้นะครับหลายๆท่านอาจจะ รอสูตรอยู่เนาะ บางท่านก็อาจจะคำนวณไปแล้วนะครับ ทีนี้แอดจะใช้สูตร เก่าสูตรเดิมแล้วก็มีเพิ่มเติมมัน บ้างนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้การคำนวณนั้นมันผิดพลาดน้อยที่สุดก็จะใช้ตัวเลขที่ เดินยาวๆแล้วก็ตัวเลขที่หลายๆตัวนะครับอย่างน้อย5ตัวแล้วก็6ตัว แล้วก็เปรียบเทียบ3ตัวมาคัดลงอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อตัวเลขที่กระชับขึ้น นะครับสูตร แรกนะครับ10หน่วยบน เดินมาแล้ว63งวดนะ งวดนี้เป็นงวดที่64ตัวเลขมี5ตัว จะมี1 2 4 5 8อยู่ในหลัก10หลักหน่วยบนไหม ก็รอติดตามกันในสูตรนี้นะครับวิธีการคำนวณก็ ให้ดูตามขีดเอานะ ก่อนหน้านี้ สูตรนี้แอดใช้4ตัวนะครับเขามา4ตัว แต่ว่าถ้าสูตรเขาจริงๆเดินยาวก็จะเป็น5ตัวนะเดินยาว60กว่างวด เขาจะเดินอยู่พร้อมๆกับสูตรเด่นบน นะครับ เด่นบน60กว่างวดเหมือนกันนะครับก็จะเดินใกล้เคียงกันมานะครับเป็นสูตรใกล้เคียงกันมานะ ก็เลย มาให้ ดูกัน อ่ะทีนี้ก็ สูตรที่2ก็ใช้แค่2หลักนะ หลักละ2ครั้ง บวกกัน2 3 4 5 0จะมีมาในหลัก10หลักหน่วยบนไหม งวดที่53สูตรที่3นะครับก็ตามนี้วิธีการคำนวณนะ งวดที่49จะเดินต่อไม้ตัวเลข6ตัว งวดที่48สูตรที่4นะครับ จะมาต่อไหมแคปหน้าจอเอาวิเคราะห์เอาเนาะ งวดที่35จะเดินต่อไม้สูตรนี้นะครับ3 4 5 6 7นะครับรันแต้มเลย แล้วก็ สูตรนี้เป็นสูตรเดียวกัน กับสูตรนี้แต่ว่าเขา เดินพักหลังมา3ตัวท้ายนี้ก็เลยกลายเป็นบวก2คงที่เห็นไหม ก็เป็นสูตรเดียวกันถ้าใช้สูตรเต็มก็มานี้นะครับ เพราะว่าแอดเห็นว่า20กว่างวดนี่24 25งวดเขาเดิน3ตัวท้ายนี้ก็เลยทำให้ดูนะครับบอกกล่าวหลายท่านคงเข้าใจ แล้วก็สูตรนี้ ผ่านไป23งวดเนาะ วิธีการคำนวณอันนี้4ขีดนะ2 4เป็น8นะครับนี่8บวก4 12 2บวก8 10เห็นไหม ก็เท่ากับ0 1 2 3 4เลยนะ ทีนี้งวดสูตรนี้21งวดผ่านงวดที่22จะมาไหมนะครับ2 5 7 2 5 7 8นะครับ ทีนี้สูตรนี้ก็10กว่างวด3ตัวนะสูตรนี้16งวดงวดที่17จะมาต่อไหมอันนี้หลักพัน4ครั้ง อันนี้หลัก10แล้วก็ หน้าครั้งที่2 2ครั้งหลักร้อย10หน่วย แล้วก็ตามนี้เลยนี่นะครับ ไม่มีคงที่นะ จะได้ตัวเลขเป็นเลข ถ้าเลขคี่ก็คือเลขคี่นะครับถ้าคู่ก็คู่ ถ้าได้5ก็5 7 9อย่างนี้ ทีนี้ถ้าจับคู่ชุด ก็จะเหลืออยู่ทั้งหมดทั้งมวลถ้าสูตรไม่พลาดสักสูตรหนึ่ง จับได้แค่5คู่นะครับ1 2 3 4 5 5คู่นะ5คู่ ก็จะมี5005 5335 5445 2772 4774ทีนี้ ถ้าสูตรเด่นบน ทั้งหมดทั้งมวลของเราไม่พลาดก็จะตรงกับสูตร2ตัวนี้คือ153นะครับ ถ้าสูตรเด่นบนของเรา ก็ยังอยู่ไม่หนีไปไหนนะ153แต่ทีนี้ ถ้าหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย มาวิเคราะห์กันแอดจะยกแค่ มาสูตรเดียวหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย นะครับ เขาก็จะมี50ก็อ่อนไป ถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งพลาด50ก็มานะครับแต่สูตรนี้ไม่มีศูนย์เลย นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็อ่อนไปแต่อย่าทิ้งนะ2ตัวอย่าทิ้งแต่3ตัวก็ ให้ drop ไป แล้วก็53มีนะครับ53ยังมียังเด่นอยู่นะครับ54ก็ยังมีนะครับ54ก็ยังมีนะ54ก็ยังมี54 45ก็ยังมีนะครับ27 27นี่เต็มๆเลยนะ แอดแต้มสีไว้ให้27เต็มๆเลย ทีนี้ก็4774ก็เหมือนกับ5005อาจจะผิดหลักใดหลักหนึ่งถ้า47มา50มาก็ผิดหลักใดหลักหนึ่งนะครับ เพราะว่า4กับ7เขาอยู่ในหลักหน่วยหมดเลยนะ เพราะฉะนั้น ตัวที่เน้นที่สุด ก็จะเป็น5335 5445แล้วก็2772นะครับ ทีนี้ถ้ามาเทียบกับสูตร หลัก10หลักหน่วย ระยะกลางๆก็ถือว่าไม่ใช่ระยะ ยาวนะครับแค่20งวดนะครับหลัก10นะ อันนี้คือหลัก10 3สูตร หลัก10บนนะ3สูตร คำนวณได้0 1 2 3สูตรที่2ก็0 1 2 3ชน4ตัวเลยสูตรที่3 17งวดก็ยังได้2 3 0 1เห็นไหม ชน4ตัวเลยนะ2 3 0 1 0 1 2 3นั่นแหละ4ตัวเลยนะหลัก10ส่วนหลักหน่วย ถ้ามาดูตามสูตรระยะกลางๆถือว่าระยะสั้นนะครับ10กว่างวดทุกสูตรนะ ก็เดิน12 13งวดนะครับ จะเห็นได้ว่าเขาชนที่เลข7นะ จะชนที่เลข7เพราะฉะนั้น ก็ลองวัดดวงไปว่า จับ0 1 2 3ไว้หลัก10ก็เป็น0 7 1 7 2 7 3 7เห็นไหม เพราะฉะนั้นก็ชน ที่27ที่แต้มสีไว้ นะครับเห็นไหม เป็นที่มาของการแต้มสีไว้ ทีนี้หลักร้อย ทั้งหมดทั้งมวลหลักร้อยของเรา ชน2 7 1 2 7 1แต่ถ้าใช้5สูตรเขาจะชนอยู่ที่เลข7นะแอด บางสูตรแอดยังไม่ได้ให้ดูนะครับแต่ถ้า5สูตรเขาชนที่เลข7นะครับ แต่ถ้าใช้3สูตร4สูตรเขาชนอยู่ที่271นะครับ แน่นอนละถ้า เรา confirm ที่27เราก็ตั้ง27ไว้เอาหลักร้อยยัดเลยนะครับก็จะเป็น227 527 727 827 127นะ ถ้าเป็น27มา ก็จะเป็น5ชุดนี้นะครับ แต่ถ้าเน้น หวยสัญจรอาจจะเบิ้ลเบิ้ลหำหาม ก็เน้นไป727นี้นะ เพราะว่าถ้าเบิ้ลเบิ้ลหำหามแล้วก็ สูตรก็โดนเทนะครับสูตรบางสูตรก็อาจจะโดนเท นะครับไม่มาตามสูตรนะครับ เพราะว่าหวยสัญจรเนาะอันนี้วิเคราะห์กันให้ดูนะครับบางทีจะเป็นอย่างนี้นะ หรือจะ227ไหม หรือจะ727นี่ก็ลองพิจารณากันดูนะ ทีนี้ ถ้า สูตร เด่นบน901ไฮไลท์ของเรา66งวดไม่พลาดก็จะมา127นี้ นะ127นี้ แต่ถ้าเขาพลาดงวดนี้เจอหวยสัญจรเข้าไปก็อาจจะเป็น7มานะ หรือ8มา5มาก็ได้นะครับ901อาจจะไม่มาก็ได้นะ ทีนี้ เลข2ตัวเราจะทิ้งไม่ได้นะครับก็3ตัวบนมาใส่เลย หลักร้อยชนที่เลข7จัดยัดเข้าไป750 753 754 747นะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัว53ของเรา แล้วก็เลขเด่นบน มาครบ20สูตรของเราชุดเดียวก็เลยจับมาวางไว้ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้านับดูแล้วนะครับตัวเลขที่น่าสนใจ ในงวดประจำวันที่1 กันยายน 2565 เลข10ชุด นะ10ชุดตรง นะครับก็จะ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ลองนำไปใช้งานดูนะครับอันนี้ก็มาบอกกล่าวกันสายด่วนนะครับ เผื่อว่า จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน อยากจะให้ทุกท่านได้มี โชค ร่ำรวยกันทุกคนนะครับก็พยายามคัดเฟ้นนะครับเต็มที่นะครับขอทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับ เจอกันใน หลังหวยออกแล้วกันเนาะอาจจะ คลิปอาจจะ ลงไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับงวดนี้สวัสดีครับสวัสดีทุกท่าน